สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยคือที่บ้านนะคะ เราก็จะใช้เป็นแอร์ของ Haier อยู่แล้ว แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่ชอบเพราะว่าดีไซน์ทันสมัยด้วยค่ะ
ตัวเมย์นะคะก็เป็นลูกค้า Haier อยู่แล้วค่ะ ที่บ้านก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งแอร์แล้วก็ทีวีค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้า Haier แล้วก็อยากมาร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ในปีถัดไปนะคะ ก็อย่าลืมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า Haier นะคะ
สวัสดีค่ะพลอยลี่ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ Haier นะคะชวนมา Haier Fan Club Tour ครั้งนี้ค่ะแล้วก็อยากให้ Haier นะคะจัดงานดีๆแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะแล้วก็ชอบมากบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่านะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณ Haier มากๆค่ะ ที่ทำกิจกรรมแฟนคลับทัวร์มานะคะ วันนี้ค่ะสนุกมาก แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เจอทุกคนนะคะ แถมได้มาดูเทคโนโลยีใหม่ๆของ Haier อีกด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ